พลเอกกัมปนาท รุดดิษฐ์องคมนตรี ประธานอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคใต้พลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์องคมนตรี รองประธานอนุกรรมการ พร้อมด้วยนางสุพรตรีนรินทร์เลขาธิการกปร.และคณะอนุกรรมการ ติดตามผลการดำเนินงานโครงการฝายคลองใหญ่อันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดตรัง ซึ่งเกิดขึ้นจากพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมรับไว้เป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 รัชกาลที่ 10 ถือว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างล้นเหลือที่ได้นำโครงการดังกล่าวให้มาสู่ประชาชน
ราษฎรที่ทำการเกษตร2,000 กว่าไร่ก็ได้ใช้น้ำขอบคุณน้ำพระทัยขององค์ในหลวงรัชกาลที่ 9และรัชกาลที่ 10 หาที่สุดไม่ได้ครับ
จากนั้นองคมนตรีและคณะติดตามผลการดำเนินงานโครงการอ่างเก็บน้ำบ้านห้วยต่อน้อยพร้อมระบบส่งน้ำอันเนื่องมาจากพระราชดำริสำนักงานกปร.สนับสนุนงบประมาณให้กรมชลประทานดำเนินการก่อสร้างอ่างเก็บน้ำบ้านห้วยต่อน้อยพร้อมระบบส่งน้ำแล้วเสร็จในปี 2562
โครงการพระราชดำริของในหลวงเป็นประโยชน์กับชาวบ้านมาก เราก็ได้มีน้ำชาวบ้านก็ได้ปลูกผลไม้พืช แซมของยางพารา
ทำให้ชาวบ้านในบริเวณแห่งนี้ค่ะได้ใช้น้ำแล้วก็ ช่วยให้ภัยแล้งมันรอดพ้นไปได้ไม่เกิดความเสียหายแก่ชาวบ้านเยอะ
ปัจจุบันโครงการสามารถส่งน้ำสนับสนุนกิจกรรมการอุปโภคบริโภคมีน้ำใช้ในการทำเกษตรเลือกปลูกพืชผลไม้ได้หลายชนิด